สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาต้มแซ่บตีนเป็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย นี่ก็จะเป็นตีนเป็ดนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละ จะมีเกลือ มีผักชีใบยาวนะคะ มะเขือเทศ มะกรูด ตะไคร้ พริก มีข่า มีใบมะกรูด แล้วก็มีหอมมีหอมแดง มีกระเทียมนะคะ มีผงปรุงรส น้ำปลา พี่หอมตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ จะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ จะเอาตีนเป็ดลงไปลวกเลยนะคะ น้ำเดือดๆละอันนี้พี่หอมจะลวกนะคะ ลวกตีนเป็ด แล้วก็เทน้ำทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต้มใหม่เราก็จะลวกเขาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะเอาออกนะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำมาค่ะ เราตั้งน้ำใหม่นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดละ เราก็จะใส่ข่านะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย มาปรุงรสกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผงปรุงรส น้ำปลานะคะแล้วก็จะใส่ขาไก่ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ อืม นี่ก็จะเป็นกึ๋นไก่นะคะ จะใส่กึ๋นไก่ลงไปเล็กน้อย สำหรับคนที่เขาไม่กินทารีนไก่นะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็กดนะคะ กดให้เขาจมน้ำ สรุปพี่หอมพูดผิดนะ ขาเป็ด แล้วก็กึ๋นเป็ดนะคะ เมนูนี้เป็นเป็ดนะคะ พูดผิดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ มีฟองนะคะ เราก็จะช้อนฟองเขาออก จะใส่หอมกระเทียมนะคะ ใส่พริกตำ พริกป่นนะคะ โรยพริกป่นลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ผงนัวนิดหน่อย จากนั้นใส่ผักชีใบยาวนะคะ กดจมจมน้ำนะคะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวนะ ความเผ็ดความเปรี้ยวเนี่ยนะคะ หรือปรุงรสเนี่ยนะ สามารถปรับได้นะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงเอาเองนะคะ จะตามพี่หอมไม่ได้นะ เพราะที่บ้านพี่หอมกินเผ็ดนะคะ พี่หอมเป็นคนกินเผ็ด มาค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแซ่บตีนเป็ดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ